โอเคมาทำความรู้จักกับกฎของโอห์มก่อนมีตัวแปรอีกแล้วเนาะ หนีไม่พ้นค่ะเป็น ฟิสิกส์เนาะ ความต่างศักย์1ตัวที่หนูต้องรู้จักกระแส2ตัวอีกตัวหนึ่งคือตัวต้านทานขอไฮไลท์3สีเลยแล้วกัน3สีนี้นะ หนูต้องรู้จัก3ตัวนี้หนีไม่พ้นค่ะหนีไม่พ้นเขียนภาษาอังกฤษให้มันหน่อยเขียนภาษาอังกฤษให้มันหน่อยความต่างศักย์เนี่ยคือตัว V ค่ะขอเขียนไว้ตรงนี้เลยนะ สีฟ้าก็คู่กันไปไฮไลท์สีฟ้าไปความต่างศักย์กระแสเนาะคือตัว I ค่ะตัว I สีเหลืองไฮไลท์สีเหลืองไปแล้วกันให้มันคู่กันส่วนตัวต้านทานตัวแปรคือตัว R ค่ะจริงๆหนูเขียนแบบเต็มๆก็ได้แต่พอมันเป็น โจทย์หรือสูตรยาวๆนี่คือที่มาของสูตรจริงๆเขามีนิยามมีทฤษฎีหมดเลยวันนี้ครูวันขอไปเร็วหน่อย คือ จริงๆแล้วมันมีทั้งหมดนะหนูเขียนเต็มๆก็ได้แต่ว่ามันจะเยอะไม่งั้นมันจะยาวเราเลยเขียนมาเป็นแค่สูตรสั้นๆสรุปให้อีกทีเรื่องนี้จะ เรียนอีกทีในม.3 เลยแต่ว่าแบบครูมีออกสอบเข้า gifted ด้วยเหรอนี่เลยตัวข้อสอบที่มาจาก pre-test สนามหนึ่ง V กฎของโอห์มคือ V เท่ากับ IR คราวนี้หนูก็ไปดูว่า V คืออะไรนะ V คืออะไร V ก็คือความต่างศักย์เขียนย่อเขียนมาอีกทีนะ V คือความต่างศักย์ จริงๆเรื่องนี้ครูวันสอนอยู่ม.3 นะแต่ว่าพอ มีหน่วยเป็นโวลต์พอมีสอบเข้าเห็นแนวข้อสอบก็ต้องเอามาสอน เก่งไหม V เท่ากับ IR เก่งมาก V เท่ากับ IR มีคนให้สูตร R รวมด้วยV คือความต่างศักย์มีหน่วยเป็นโวลต์ค่ะ I คือกระแสค่ะ I คือกระแสมาจากกระแสไฟฟ้านะมาจากกระแสไฟฟ้านี่แหละ I คือกระแสมีหน่วยเป็นแอมแปร์ค่ะ แอมแปร์ มีหน่วยเป็นแอมแปร์หรือเขาใช้ตัว A อ่ะขอเขียนสัญลักษณ์ตัวย่ออีกทีโวลต์เมื่อกี้คือตัว V เนาะสัญลักษณ์คือตัวแปรก็ใช้ตัว V หน่วยก็เป็นตัว V หน่วยมีความสำคัญมากเวลาหนูเรียนฟิสิกส์นะให้สังเกตจากหน่วย แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ R ค่ะ R คือความต้านทานหรือ resistance ความ ต้านทาน มีหน่วยเป็นโอห์ม มีหน่วยเป็นโอห์มสัญลักษณ์คือโอเมก้าแบบนี้ เพราะฉะนั้นกลับไปดูเนาะว่าแต่ละตัวมันคืออะไรกันบ้างแล้วในโจทย์บอกอะไรบ้างคือเรื่องนี้หนูหนีไม่พ้นอย่างแรกนะไปช้าๆบางคนบอกว่าไม่เคยเรียนเรื่องนี้เลยอย่างแรกหนูต้องรู้เงื่อนไขนี้ V เท่ากับ IR โอเคไหมนี่คือหน้าที่เราไม่ใช่หน้าที่ครูหนูต้องจำได้ว่า V เท่ากับ IR ใครงงใครไม่เรียนไม่เคยเรียนเรื่องนี้บอกเลยว่าอันตรายสำหรับสอบเข้าโอเคไหมอันตรายสำหรับสอบเข้าเพราะว่ามันเป็น pre-test ที่เคยออกจริงๆ V เท่ากับ IR อย่างที่สองหนูต้องรู้ว่า V คืออะไร I คืออะไร R คืออะไร หน้าที่ใครหน้าที่เราไม่ใช่หน้าที่ครูโอเคป่ะ V คือความต่างศักย์ I คือกระแส R คือความต้านทานมีเงื่อนไขแค่นี้ต้องรู้ว่า V เท่ากับ IR ต้องรู้ว่าแต่ละตัวคืออะไร ถัดมาก็ไปดูในโจทย์ค่ะจบแล้วเงื่อนไขมีแค่นี้ที่เหลือคือสมการคณิตศาสตร์ใครไม่เรียนสมการก็ตามวิทยาศาสตร์แก้สมการแน่นอนถ้า part ที่เป็นคำนวณวิทยาศาสตร์แก้สมการแน่นอนคราวนี้หนูก็ไปดูในโจทย์เลยค่ะโจทย์บอกอะไรถามหาอะไรโจทย์บอกอะไรถามหาอะไรไปดูในโจทย์โจทย์บอกอะไรเอ่ยบอกความต่างศักย์ค่ะ บอกกระแสค่ะถามหาความต้านทานโจทย์ถามหาว่า R คืออะไรโอเคไหมถ้าหนูจำสูตรได้ V โจทย์บอก I โจทย์บอก R อยากรู้ว่ามันคืออะไรแก้สมการแค่นี้เลยคราวนี้อ้าวครูหนูเลือกตรงไหนดีล่ะมันเป็นกราฟไม่รู้ดูตรงไหนสังเกตที่กราฟเลยสังเกตที่กราฟว่าเวลาดูในกราฟเขาบอกยังไงลากกราฟเนาะน่าจะพอจริงๆกราฟจะเรียนม.1 แต่พอสังเกตได้ว่าถ้า v 1.5 หนูก็ลากไปตืด 1.5 ลากถึงนี่ตึ้งเส้นอยู่ตรงนี้เนาะแล้วลากลงมาว่า I มีค่าเท่าไหร่ I มีค่าเท่าไหร่อ่ะก็ดูว่าถ้าอยู่ที่จุดสีแดงลงมา I มีค่า 0.5 ทันนะสีฟ้าตรงนี้คือ V ตรงนี้คือค่า I ฟิสิกส์ความยากอยู่ที่การตีความโจทย์อีกทีนะข้อสอบวิทยาศาสตร์ที่เป็น part ฟิสิกส์ยากที่การตีความโจทย์อย่างแรกหนูต้องรู้ว่าโจทย์ข้อนี้กำลังพูดถึงอะไรอย่างที่สองต้องรู้ว่าสูตรที่เกี่ยวข้องมีอะไรบ้างในสูตรหนูยังต้องรู้อีกว่า VIR คืออะไรแล้วกลับไปที่คำถามค่ะว่าคำถามถามหาอะไรที่เหลือใช้คณิตศาสตร์ค่ะใช้คณิตศาสตร์ในการแก้สมการรู้แล้วนะสีฟ้าฟ้าอ่านเน้นอีกทีขอฟ้าใหญ่ๆเลย V รู้แล้วอยู่ตรงนี้ I รู้แล้วสีเหลืองอยู่ตรงนี้หา R ได้ทุกคนได้คำตอบเนาะทุกคนได้คำตอบมาอ่ะแก้สมการบางคนบอกว่าครูหนูมาติดที่ part สมการโจทย์บอก V มา V คือ 1.5 I กระแสคือ 0.5 ถ้าใครไปต่อไม่เป็นอันนี้ ช่วยไม่ได้แล้ว <laughs> ช่วยไม่ได้แล้วโอเคคูณอยู่แน่นอนย้ายไปหารค่ะ V จะมีค่าเท่ากับ 1.5 ส่วนด้วย 0.5 บอกครู โทษที R ควรเขียนเพลินอันนี้คือค่า R บางคนบอกครูหนูหารเศษส่วนไม่เป็นอันนี้ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันทุกคนได้คำตอบค่ะเก่งมากคำตอบที่ได้คือ3ค่ะคำตอบที่ได้คือ3 R มีหน่วยเป็น โอห์มค่ะ